สบายดี สบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง สุหม่องสุบ่อน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอะ เปิดภาพมากะ มาหับน้องแร็พเตอร์พี่น้องเอ้ย จากโรงเรียน เพิ่นเห็นแม่เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดพี่น้อง ยังบ่ทันออกมา ยังบ่ทันออกมาจากห้องเรียนพี่น้องเอ้ย ใส่เกิบก่อน ใส่เกิบก่อน ใส่เกิบ ไป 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 บ๊ายบาย ไป ไป บ๊ายบายเจ้าครูก่อน บ๊ายบาย ไป ไป ไปเลาะบุญ
พักผ่อนเด้อ ไปเลาะบุญ
<laughs> ได้ยินบ่ครูว่าค่ะ <laughs> ไป ไปเลาะบุญพี่น้องเอ้ย พาเพิ่นไปเลาะบุญก่อน ไปหาพ่อเพิ่น โลดลูกเพิ่น ไปแวะหาพ่อเพิ่นเนาะแพงเนาะ พาน้องแร็พเตอร์เลาะบุญหรือเปล่า ยังลูก อันนี้เป็นบรรยากาศบุญวันที่ มื้อนี้วันที่ 19 เนาะแพงเนาะ รำวงก็เริ่มลงแล้ว รถก็เริ่มอยากหลายพี่น้องเอ้ย มันเต็ม เพราะว่ามันมีรำวงลงเนาะแพงเนาะ เริ่มหลายได้พี่น้อง คนเข้าไปในกัน คน พูนทางผู้บ่าวลัดรถพี่น้องเอ้ย บ่าวยาวบ่าวตูนบ่าวไล่พี่น้อง
มามามา
อ่ะ เอาลงนะ สบายดี เขาหลัดอยู่นอกพุ่นเด้อเฮ้ยเขาบ่ได้เข้าในไปเลยออกไปหลัดอยู่ทางพุ่น
เออกะ
เอาซื้อเสื้อให้ แล้วก็มีเสื้อให้
เอาเลย
ปล่อยลง
ต้นไหลครับ
โอ้ยคิงจมจมบ่หรือเบาบัดนี้ฮะ กินนมบักหลายหนึ่ง อ่ะ
แต่แล้วจอดอย่างจ้าเนาะ
มาดีนะฮะ เอาลุงที่ปัดเข่านะเอามือปัดเข่า
กลับรถนะ กลับรถ
ขับรถซื่อๆ
เข้าล็อกจัก
ต้องออกไปนอกได้บ่ตุ่น
ฮะ
ออกไปนอกหน่อยหนึ่ง
ออกไปนอกเลย
อ่ะ
ยันไปยันรถ
ยันรถ
<laughs>
บกรถยันรถ
เพราะว่าพี่ก้านี่นะบ่าวข่อยโดยสบายดีแล้วก็ออกไปโบกอยู่นอกผู้ใด
เออจังน้อยสั่งให้มันแดดอ่อนก่อนแดดช่องกลาง
มันยังแดดแห้งอยู่
พี่ก้านี่ได้ยินข่าวมาว่าได้ประมาณ30
แม่นเราได้30ไปล้าน
อยู่นี่นี่บ่
30ไปล้านปันกันคนละ5 ล้าน6คน โบกอะไรได้แหละเราบ่ได้นั่งได้แหละ
โอ้ยสู้เขาบ่ได้นะ
เดี๋ยวอย่างเดียวได้เลยบ่
เฮ้ย
พี่ไก่กะ
เอาเสื้อนี่เสื้อให้นี่
เฮ้ยอะไรให้แต่พวกผู้เดียวบ่
ว้ามี
โทษเท่าไดไหนไง
ตัว90,000
โอ้ยาแล้วบ่ซื้อดอกเฮา
งบหน่อยเด้จ้ะ
ให้เป็นคนปูนเลย
<laughs>
คนปูนเด้อ สบายดีเด้อ
โดยสบายดี มาเป็นผู้บ่าวโบกรถนะเพียงเนาะ คนกำลังหลั่งมา
แม่น เด็กเตอร์
กินนมบ่
แร็พเตอร์เรื่องเรียนบ่
แม่น
เป็นแบบนั้นเรื่องแล้ว
เต็งหนึ่งบ่ได้มาแบบบ่ซะ
ฮะ
เต็งหนึ่งบ่ได้มาแบบบ่
แต่จังว่าอัดความเสียงบอกเพิ่นอยู่ว่าแวะมาดิเด้อว่า เห็นอยู่
เลย
เดี๋ยวว่ายันเฝ้าเมื่อไปจัก
บ่ จะว่าคือบ่ไอ้ตู้ใส่หมวกอันนี้นะ
คือรอได้
ได้อยู่บ่
ได้ก็เจ้ามันบ่ใส่หมวกได้
ได้
บ่
รอ
ว่าสิเป้ยผมขึ้นแน่จักหน่อยจะดอกว่า
<laughs>
บ่
คือแล้ว
ไป จะได้จองแล้วจะ
<laughs>
เอาสิ
นะ
ล่มเลย
เด้อ เด้อ
ไปหาบิดรถเขาละ
เด้อ เอ้าหมอนี่ ขึ้นเลยเอา เอามาพี่ด้วยยาว
บ่อยู่
เออไปหาแล้วนะคันนี้
ลองเบิ้งมาพี่
เออไปหานิว
มาพี่มา
ไปเลยไหม
นี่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 มา
แล้ว
มาพี่
ไปครับ
นี่นี่
ลองเบิ่ง
มาพี่มาพี่บดบดบด
อื่น
เอาหมอนี่เฮ้ย
บ่ได้อยู่ได้
คือลิงนี่
เออ
ฝากพี่น้อง
บ่ได้หมักให้จับ
บอกกับแม่ยังบ่อยู่
ลำลาก่อน
เป็นนี้ก่อน เวลา ถ้าหากว่ามีเวลามีโอกาส จะ
หมดแล้วไอ้หมอนี่
ลิ้นบ่ได้คือหมูนะ เพื่อนเฮ้ย
เดี๋ยว ขออนุญาต
เจ้าเจ้า
นี่ไม่นี่ ขอไม่เนาะ
เล็บไม่
พาลูกเขาไปหลอกเลย กันคนเดียวบ่ไหวเด้
ขายมาแล้วพูดออกมา
จะลงตลาดแรงเลย
คุณของกินมากนะ
มาแล้วเนาะ
แรงๆขับหลอกเป็นยัง คุณของกินมาใส่มาส่งให้นี่
เออ สั่งลาบบ่ โอ้แม่น บ่ได้อยู่ซื่อๆบ่จังเอาไปใส่น้ำหามันเมื่อย
คือลิงนี่เนาะ
เออ
ไปเลยเลย
ขาวเนาะ
หาคือพอไหมเนี่ย
น้ำไม่ก็กิน
เพื่อน เอาไหม
เพื่อนเพื่อนลูกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาไหม
บ่ได้จักแอะๆแต่บ่หลิ่นไปเลยนะ เข้ามาไหนพี่เข้ามาหลิ่นในตู้พี่ไป
แม่จะมาขังไว้นะ
น้องสาวมันก็บอกว่าแม่สิพาเขาไปหลอก
ไปใช่
ไปเวียกเลิกแล้วบ่สำนี่ โทรหามันก่อน ไอ้น้าสาวมึงจ่ายน้าสาวมึงได้เงินเดือน
บ้ายังไม่ได้เงินเดือนยังไม่ผ่านงาน
บ๊ายบายเด้อขับไปก่อนเดี๋ยวย่างขับไปตำหลัง ให้มาเงินให้มาเถ่าหล่อบุญ
แป้งน้องไง
เฮ็ดหยัง
บ่ได้เนาะได้ที่กระแป้งเลย บ่ได้นะเอาไหม
ยาซะซะ ยาซะยาซะ
ไว้มันแล้วจังไง
อะไรรถจักรนี่
9,000
เอา
จงทำใดมีแต่2,000ไปเลย
เอาของมาได้ไหม
กินน้ำกัน
เอาโดยสบายดี มาส่งอาหาร
มากินข้าวกันมา อยู่แห้ง
หิวจนตาลายเลย
ซีมังกร
อ๋อเป็นตาแซ่บอะไร อาหารน้องผัดไทย
โดย
ห่านเราบ่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ว้าวกินไม่ได้ใช่ไหม
เสียเงินคืนบ่ ข้าวก็ตื่มให้แล้วเนาะ
เงินเอาบ่ส่งแต่เสียลาบคืน
หิวคักหิวแน่
ไปพาไปหลอกกับน้องแรปเตอร์ก่อน
ไปเลยบ่
ไปก่อน
ไปกินข้าวนำกันบ่
ข้าวกันก่อน
อยากกินจ้ะ
กินข้าวกันยังข้าวเย็นอยู่
เกรงใจเลยกระเทินเอิญแล้วก็กินน้ำซะ
ลายอยู่ดิ
ได้ยาวดิ
เด้ มาพี่น้อง เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาแต่เลาะเบิดแบตเตอรี่แล้ว ทางนี้ เมื่อยแห้งแล้วลูก เมื่อยบ่เตอะ เมื่อยนี่ก็รับแล้วนี่ รับแล้วเมื่อยนี่
เป็นไง
หัวนอกเฮ้ยดื้อหลาย
ตำใช่
ตำ
ตำใช่ ในมุม
มันอยากลบไว้ก่อนห้านเลย สองแขนกับมันบ่ยากเขาหัวปวด
พ่อเจ้าแห่งบ่มีเงินเด้อลูกเด้อจะแอวหันแอวหนีเด้อ
ได้บักหลีว่าคนละอัน
เสือ
เป่าควักตลอด เด้เขาตีไฟเข้ามาเลย
เด้
นอนนอน มานะ
มันรถใหญ่และสีขาวมันกู้อ่ะ
ไปเฮ้ยตีครับ แรปเตอร์มาแต่หล่อบุญเมื่อยพี่น้องเลย สงบแล้วบัดนี้ อย่าเจ้านายสิบ่อยู่ฮะ อยู่ดมพี่น้องเลย อยู่แบบนี้ใครแน่นะลูกเนาะ พอมานำอยู่ ประจำที่ประจำที่บัดนี้
คนละแจนะครับ
บ่ยาวเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะนี่ โบกรถ
เก็บหาที่ปีกาแล้วไงเนาะ เข้าใจ เงินเบิ่งลูกไหนเล่นน้ำหลัง
โบกโบก
คนเพิ่งหาเราจะหาคนเก็บ30
เออ
คนเพิ่งเรายังคนละอย่างเราเคยหูแล้วจะบอกปีนี้ ปีกายเด็กเข่ากับคนเพิ่งวะ เอาเป็นผู้เข่าแล้วเพิ่นเลยมาซ้อมแล้วก็ขับรถ
ไปได้เมื่อยบ่
บ่
เมื่อยยังบ่ได้แล่นเนาะยังคนยังบ่หลายมื้อนี้
แม่คนโกงเลยเอาอย่างรถลงมา
โบกโบก
ใส่เพื่อนนั่นแหละ เพื่อนนั่นมึงจึงมันทำเป็นปีเด้
คนกำลังหลั่งมาแล้วพี่น้องเนาะ
แม่เขาทำงานไหม ไม้แค่ ต้องบอกก็เรียวนะไอ้ก็เพิ่งตัดเรา
ไปพาน้องแร็พเตอร์เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยจบคลิปปิดคลิปแล้วพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอมกขอบใจนำพี่น้อง FC นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปเพลง เดิม สิบ ขามโฆษณาพี่น้องเอาไปก่อน